ทางเขากอย ตัดทางนี้นี่คือแบบเมื่อก่อนแม้แต่กลางวันผมยังเห็นผีอ่ะ นี่เราลองมาดูกันตอนประมาณตีหนึ่ง หรือเปล่า
ได้ละได้ละ
อ๋อ
ได้ดู ว้าว
เรามาลุยกันประมาณตีหนึ่ง ว่ามันจะขนาดไหน
ไม่ได้กลัวอะไรนะ ฉันกลัวแกเบิ้ลแล้วฉันจะตกรถ
<laughs> กอดผมไว้แน่นๆเจ๊กอดผมไว้
ฉันจะดึงเสื้อเธอไว้
<laughs> อย่าทำอย่างนั้นสิเดี๋ยวหล่นคู่เลย
โอ๊ยหนอนเธอก็เบิ้ลไง
<laughs>
ฉันกลัวเธอเบิ้ลไง
เอากอดไว้กอดไว้กอดไว้ผมก็กลัวหล่นเหมือนกัน
เออ ฉันอยู่นี่
ทำไมไม่ดึงตรงนี้แล้วไอ้ดึงที่มันแบบไม่ต้องกระชากคออะ
อ๋อ
สว่างตลอดทางแล้วอ่ะ คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะมืดมากแต่ว่า8 โมงอ่ะผมยังเห็นคนแบบเดินตัดหน้าถนนอ่ะที่เป็นเงาดำอ่ะ แล้วก็จางหายไปต่อหน้าต่อตา 3-4 เงารวดเดียวในวันเดียวเลย ใน5 นาทีอ่ะ <laughs> ใกล้ได้เบิ้ลแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะชันละ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะชันละใกล้ได้เบิ้ลละ
อ๋อมันจะชันละ
ใช่
อ๋อมันเป็นดอยเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วมันจะมีจุดทิ้งศาลพระภูมิ ตรงนั้นแหละที่ว่าแบบ สุดในรุ่น มาถึงยอดแล้วนะ แต่ว่ามันน่าชมวิวกลางวันอ่ะ
อ๋อ
ถ้ากลางคืนนี้บอกเลยว่า ใช้ได้พอตัว เอา โอ้โหกูปูมาขนาดนี้มึงขับรถมาคนเดียวเลย โอ้โห
มันเฉพาะบางคนหรือเปล่า
ฮะ
เฉพาะบางคนหรือเปล่าที่เราเห็น
ไม่แน่ใจแต่ว่าผมเคยเห็นทางนี้ จริงจังมาก
อ๋อ
คือไอ้ตรงมุมเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้เห็นถี่เว้ย
เออ
แต่ว่าทางตรงลงไปมันจะตัดกับโรงงานอะไรสักอย่างนี่แหละลืมชื่อละ ไม่ได้สงขลาแคนนิ่งด้วย เรากำลังจะลงเขากัน จับแฮนด์ให้มั่นบอกเลย เพราะว่าถ้ามีอะไรตัดหน้ารถนี้เราจะต้องแบบ พุ่งใส่ ผมไม่เคยหลบเลยนะทางเนี้ยบอกเลย
อ่า
หลบไม่ได้มันชอบจาง จางหายไป
คนบ้าอะไรจะมาเดินบ้านก็ไม่มีสักหลัง
แค่ทางแบบเลียบถนนแบบเนี้ยมันจะ ผมมาเจอแบบเดินแบบลุงแก่ๆบ้างผู้หญิงตัวใหญ่ อ่าบ้างก็มีเด็กอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็รู้แล้ววันนี้เราเจอไม่เจอ
ทำไม
กลับไปแม่งไปย้อนคลิปดูอีกทีเอ้าเต็มเลย <laughs> โหพี่ผมก็ปูขนาดนี้พี่ก็ขับรถชิลเนาะ
น่าจะชินนะคะ
ชินแหละ อาชีพเขาเดินเขาบอกอย่างนี้นะ ว่ากลัวผีกับกลัวอดนะเขากลัวอดดีกว่า
ก็จริง